Ladies and gentlemen, we've had enough of this nonsense. Yes, tell this to all the world. Oh, that's music to my ears. Let's get started. เร yup. yeah. oh. yeah. well yeah. ื่อสินและฟันว่ามันคอมพลเคเ็ดกว่าที่มึงจะมาหยิบมาซื้อเหมือนสินค้าในเซเว่นว่ากูต้องสิงสถิตใช้สินำสติไว้หนีจากโลกที่สีดำสนก็จะมาฟลิป with the l e g e n my way s a b e with i g t e l e l ว never change จแบบเมเลยให้เือฟังแะเย็รบกูเน้นเทปรับก้เทอลกปดรูชที่กูเยัดแค่ คองออสคูมันไม่มีหมดแค่พวกกูเลยออกมาโวทเวกกันแบบส่งเด็ดแม่งหมดทุกกฎเหล็กไม่ต้องมีบ่งเบลกตายกูโหดกันเป็นพิเศษจนมึงต้องกดเสพพวกกูแม่งบนเก่งคำกูเหลือก็บไว้ที่บ้านยังมีหกเก่งเขาบอกไปแล้วว่าปีนี้นะพวกกูโดดเด่นในใครชอบผมเด็กเดียวปะเดียวปะเดียวมะเดียวมะเดียวมึงโดนกูโดดเงินกูไม่เชื่อใจให้ลิงดูพวกเพื่อนใหม่ได้ยินกูเหมือนพวกเด็กเลือดใหม่ได้ยิน ไม่มีวันแข็งกว่าคอร์ดในย่ออย่าผ้าให้ย,ย,า,ยากคัดซ้อมอย่าซ่าให้มากปากท้องอย่งว่างอย่าท้อให้ขับอัดลองอัดพลาดได้บ,บ้างคิดแค่ยอย่างน้องกูอยากฆ่า,าใจมึงไม่กางกลางกูแค่วางคำลงกูไม่ชอบมาเสแสร้งแต่บางทีก็ต้องแกล้งทำไปไม่ตามทันคนาาก่อนจะฟลุตจะพลัมพลาวันให้มึงรอแป๊บแป๊บในเจตจำนงและทุกวันนี้กูใช้ชีวิตอยู่บนความจริงไม่เคยตามคำคมเว้ยรุ่นใหญ่กูก็ควรเกรงใจแต่กูไล่มึงไปปรับเกณฑ์ใหม่ในตอนที่กูไม่มีเวลาที่จะไปเล่นตามเกมใครจากตอนอยู่ตายก็เป็นแค่เด็กที่ fucking h o ำมึนาวจัดขมับในหว่างทำงาสั่นกจะหักพอยามันเวลาที่รวมกันมาเจอจะหลัดทคมโยกสกเกือบจะขาลพาะูม่กพเป็นเิลโยแมสิกมันเล่นกับเพื่อนอเพลงที่กูสื่อแม่งอาจจะเดือดแตไม่ถึงกับเลือดร้อนไมมีวันใส่รองเท้าที่ไม่มีเชือก ตายมึงธรรมดาพวกแม่งม <Deep? S 2> <t initiation> ีเกลื่อนท้องท้องตลาดแกงแกงไอเย้าจีกูออกมาพร้อมประกาศกูแลบลงลาที่ทำเป็นเน้อสตรอกเ้ยกับเอกนมึงไม่นมาเล่เกมนานๆกูจะลงมาเลย์เอเปืองรํอที่กูต้องมาเซนเอฟักยอพวกกูจะรันเกมพอๆพรกมึงยัามาทำเป็นอาบน้ำร้อนมาก่อนกูละไอสัตว์ไม่ทำ All your fuckers know Crap the so cold, now I don't buy any soap Babble he's the got so no so condo We don't let we got no condo